แชร์วิธีหารายได้เสริมที่ทำให้มิ้มมีรายได้เพิ่ม หนึ่งถึงสี่ พันต่อเดือน ติดต่อกันมาเป็นเวลาเกือบ สิบ ปีแล้วค่ะ พอพูดถึงเรื่องอาชีพเสริม รายได้เสริม สิ่งแรกที่เรามองหาก็คือเรื่องของเงินใช่ไหม แต่ว่ามิ้มอยากให้ลองมองแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ทำให้มิ้มสามารถทำอาชีพเสริม อาชีพเดิมติดต่อกันมาได้เกือบ สิบ ปีอะ ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มิ้มทำได้ดี มีความถนัด แล้วก็เป็นสิ่งที่ชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยไม่ทำให้มิ้มรู้สึกว่าโห พอทำงานแล้วเลิกมาต้องมานั่งทำอาชีพนี้ต่อเนี่ย มาหาเงินเพิ่มจากวิธีการเนี้ย มันเหนื่อยเหลือเกิน มิ้มไม่เคยคิดแบบนั้น เพราะว่ามิ้มสนุกไปกับมัน ย้อนกลับไปเกือบ สิบ ปีที่แล้วอะค่ะ มิ้มเริ่มต้นอาชีพนักเขียนบทความฟรีแลนซ์เนี่ย ด้วยการสำรวจตัวเองก่อนเลยว่าตัวเองมีความถนัดอะไรบ้าง ซึ่ง skill แรกที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพหลักเลยอะ และเรานึกถึงมันอะ ก็คือการเขียน เป็นการเขียนบทความ เพราะว่าตอนเด็กๆอะ เคยส่งเรื่องสั้นเข้าประกวดของหนังสือการ์ตูนขายหัวเราะด้วย แต่ว่ามันไม่ผ่านหรอกนะ มันเป็นเหมือนประสบการณ์ที่เราแบบ เฮ้ย อยากลองทำแล้วเราได้ทำ แล้วเราก็รู้สึกดีถึงเราจะไม่ได้รางวัลมาเลยก็ตาม มิ้มก็เลยหยิบ skill ตรงนั้นนะคะ มาใช้ในการหาว่ามันมีแพลตฟอร์มไหน เว็บไซต์ไหน หรือว่ามีใครที่อยากว่าจ้างเราให้ช่วยเขียนบทความไหม ก็ค้นหาบน Google ตามปกติเลย เออ อาชีพเขียนบทความ แล้วก็ไปหาข้อมูลมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอว่า เฮ้ย เขามีรับนักเขียนบทความฟรีแลนซ์ ซึ่งตอนนั้นน่ะ เว็บไซต์แรกที่มิ้มสมัครไปอ่ะ ก็คือเว็บ spicy dot net แต่ตอนนี้เขาปิดตัวลงแล้วนะ ไปลองเขียนนะ ก็คือเริ่มต้นในการสมัครอ่ะ มิ้มก็เตรียมผลงานเลย เราไม่เคยมีผลงานมาก่อนแน่นอน เราต้องสร้างมันขึ้นมา ก็คือเราก็เริ่มเขียนก่อนเลย ว่าเราจะเขียนเรื่องอะไรบ้าง ตอนนั้นนะไม่มีความรู้เรื่อง เอส อี โอ อะไรใดๆเลยนะ ก็คือเขียนไปตามปกติตามที่เรารู้นั่นแหละค่ะ เขียนไปเลย แล้วก็หารูปประกอบจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ส่งผ่านอีเมลไป ผลปรากฏคือ เออ ได้ และหลังจากนั้นเราก็ได้มีโอกาสทำของเว็บ Spicy อ่ะ ประมาณ สาม ปี แล้วก็ทีนี้พอเรามีพอร์ตผลงานแล้วอะเราก็เก็บพอร์ตนั้นแหละค่ะ ไปยื่นสมัครเป็นนักเขียนฟรีแลนซ์กับเว็บไซต์ต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆ ต่อไป มันต้องมีแผนสำรองนะ ถ้าคุณเลือกที่จะทำอาชีพฟรีแลนซ์เหมือนมิม มันต้องมีแผนสำรองเสมอ ถ้าคุณอยากมีรายได้แบบติดต่อกันไม่ขาด ต้องมีแผนสำรองจำไว้เลยค่ะ หลังจากมีแผนสำรองตรงนั้นแล้ว ก็คือพอหมดจากเว็บ Spicy แล้วเราก็มีที่อื่นต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ย พอทำไปทำมารู้สึกว่าเบื่อ มันจะมี feel ที่แบบว่า เฮ้ยเบื่อว่ะอยากมีรายได้มากขึ้น ทีนี้เราก็ไปเลย เลยไปลองเรียนคอร์ส อ่า สอน เป็นคอร์สสอนปั้น สอนปั้นคอร์สอะค่ะ สอนปั้นคอร์สออนไลน์ ตอนนั้นมันก็เลยผลิตคอร์สสอนเขียนบทความขึ้นมา ในราคา สามร้อยกว่าบาท อืม ก็มีคนสนใจบ้างนะคะ แต่ว่าก็เลิกไปเพราะว่าเหมือนเราอะไม่ได้ทำการตลาดออนไลน์เลยไง เราอยู่ดีๆเปิดเพจขึ้นมาแล้วขายปั๊บ ทีเนี้ยมันไม่ยั่งยืนเนาะ แต่ยังอยากทำต่อเพราะว่าเรารู้สึกว่าอาชีพเขียนนะมันยังไปต่อได้ ถึงแม้ว่าจะมี เอ ไอ อะไรใดๆก็ตาม แต่มันยังไปต่อได้ทุกคน พอหลังจากที่เรียนคอร์สนั้นจบไปใช่ไหมคะ ก็เริ่มรู้จักกับครูป๊อป Digital Selling เพราะว่าเราไปเรียนกับเขาใช่ไหม ทีเนี้ยไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจครูอย่างนี้ดีกว่า เขาก็เลยมาทักเราว่า เออ สนใจมาช่วยงานครูหน่อยได้ไหม เป็นแอดมิน อืม หลังจากนั้นเราก็เลย โอเค ไหนๆโอกาสมันมา โอกาสมันมาแล้วอะ เราก็คว้าโอกาสนั้นแน่นอนอยู่แล้ว ก็ทำกับครูเรื่อยมานะคะ เป็นแอดมินตัวเล็กๆที่ช่วยงานครูนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มีค่าขนมเพิ่ม นั่นแหละทุกคน ทุกอย่างอะ ถ้าเราไม่เริ่มทำมันเลยอะ เราจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเราลองเข้าไปเลย ไหนๆโอกาสมันมา เราไม่รู้ว่ามันจะมาอีกไหม เราไม่รู้ว่าเราจะรู้จักคนระดับนั้นไหม แต่อันนี้คือโอกาสเขามาทักหาเราแล้ว ไม่มีทางที่เราจะทิ้งไป เพราะฉะนั้นเราคว้าแน่นอน ทำได้ทำไม่ได้ไม่รู้อะ ทำไปก่อน ทีนี้ ถ้าทุกคนกำลังจะมองหาอาชีพที่เหมาะกับตัวเอง เพื่อเป็นช่องทางในการหารายได้เสริม หรือเป็นอาชีพถัดไปในอนาคต ให้ลองมองก่อนว่าตัวเราอะถนัดอะไร อาจจะไม่ต้องมองถึงความชอบก็ได้นะ ไม่ต้องมองถึงความเก่งด้วย มองแค่ว่าเราทำเรื่องนี้ได้ดี คุณร้องเพลงได้ดี คุณร้องเพลงลง TikTok ไหมล่ะ มีคนที่ดังจาก TikTok เยอะแยะ ถูกไหม คุณทำอะไรได้ดี ทำบัญชีได้ดี คุณลงทุนได้ดี คุณออกมาเล่าสิ่งที่คุณรู้ให้กับคน คนที่เขาเลื่อนผ่านมาเจอคุณอะแล้วเขาสนใจเรื่องนั้นพอดีอะยังไงเขาก็กดฟังคุณ ทำไปเถอะค่ะ ลองทำดูควบคู่กับการทำการตลาดออนไลน์ ซึ่ง TikTok เนี่ย หรือว่าการทำคลิปสั้นเนี่ย มันเป็นช่องทางที่มันทำง่ายที่สุด ใช้เวลาไม่นานด้วย เปิดกล้องมือถือขึ้นมาแล้วพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดได้เลย ทุกคนลองเอาวิธีของมิมไปใช้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้เจออาชีพที่มันตรงจริตของตัวเอง แล้วก็ทำได้นานและอาจจะต่อยอด เป็นเส้นทางอาชีพที่ตัวเองชื่นชอบต่อไปในอนาคตนะทุกคน